สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงาน Army Girl 20 ได้มาเยี่ยมชมกลุ่มแม่บ้านทำขนมโรตีกรอบ บ้านสตา หมู่ 3 ตำบลกอลำ อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี และเข้าเรียนรู้การฝึกทำขนมจากสมาชิกกลุ่มแม่บ้าน พร้อมทั้งสนับสนุนการช่วยเหลือ การหาช่องทางการจำหน่าย ให้มียอดขายที่เพิ่มขึ้น ลดปัญหาการว่างงานในชุมชน เมื่อตลาดเติบโตยังสามารถลดการทิ้งถิ่นฐาน การไปทำงานในเมืองใหญ่ของคนในชุมชนได้ และลดการหลงเชื่อในการชักชวนไปกระทำความผิดในรูปแบบต่างๆ อีกทั้งยังเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชน และลดความระหวาดระแวงที่มีต่อเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่อนำพาสันติสุขสู่พื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับ EP หน้านั้น พวกเราจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรนั้น รอติดตามชมกันนะคะ